ความเกิดขึ้นและความดับแห่งทุกข์ที่ขู่ทั้งหลายครั้งก่อนแต่การตัดสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตัดสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าสัตว์โลกนี้ถึงความลำบากหนอย่อมเกิดย่อมแก่ย่อมตายย่อมจุติและย่อมอุบัติก็เมื่อสัตว์โลกไม่รู้จักอุบายเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์คือชราและมรณะแล้วการออกจากทุก คือชราและมรณะนี้จะปรากฏขึ้นได้อย่างไรพิกูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่ชราและมรณะจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อชาตินั่นแหละมีอยู่ชราและมรณะจึงมี เพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะทิขูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่ชาติจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อพบนั่นแหละมีอยู่ชาติจึงมีเพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติทิขูทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่พบจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีพบเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่ออุปทานนั่นแหละมีอยู่พบจึงมีเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีพบพิกุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่อุปทานจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานเพราะการทำในใจโดยแยบคลายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อตัณหานั่นแหละมีอยู่อุปทานจึงมีเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานพิกูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่ตัณหาจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อเวทนานั่นแหละมีอยู่ตันหาจึงมีเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาพิูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่เวทนาจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อผัสสะนั่นแหละมีอยู่เวทนาจึงมีเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาพิกุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่ผัสสะจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อสลายตนะนั่นแหละมีอยู่ผัสสะจึงมีเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะพิกูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่สลายตนะจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อนามรูปนั่นแหละมีอยู่สลายยตนะจึงมี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายจตนะที่กูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่นามรูปจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะการทำในใจโดยแยบคลายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อวิญญาณน,นั่นแหละมีอยู่นามรูปจึงมีเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป พิ่ขุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอมีอยู่วิญญาณจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อนามรูปนั่นแหละมีอยู่วิญญาณจึงมีเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณพิ่ขุทั้งหลายความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า วิญญาณน,นี้ย่อมเวียนกลับมาไม่พ้นไปจากนามรูปได้เลยด้วยเหตุเพียงเท่านี้สัตว์โลกจึงเกิดบ้างจึงแก่บ้างจึงตายบ้างจึงจุดติบ้างจึงอุบัติบ้างกล่าวคือเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายยตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิขูทั้งหลายจักขุยานปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแกวเราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าความเกิดขึ้นพร้อมความเกิดขึ้นพร้อมดังนี้พิขูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ชราและมรณะจึงไม่มีเพราะอะไรดับชราและมรณะจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อชาตินั่นแหละไม่มีชราและมรณะจึงไม่มีเพราะความดับแห่งชาติจึงมีความดับแห่งชราและมรณะพิคุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื ian, ่ออะไรหนอไม่มีอยู่ชาติจึงไม่มีเพราะอะไรดับชาติจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคายขอ,ของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อพบนั่นแหละไม่มีชาติจึงไม่มีเพราะมีความดับแห่งพบจึงมีความดับแห่งชาตทีิกูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่พบจึงไม่มีเพราะอะไรดับพบจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่ออุปทานนั่นแหละไม่มีภพจึงไม่มีเพราะมีความดับแห่งอุปทานจึงมีความดับแห่งพบที่กูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่อุปทานจึงไม่มีเพราะอะไรดับอุปทานจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อตัณหานั่นแหละไม่มีอุปทานจึงไม่มีเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปทานทิกขูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ตัณหาจึงไม่มีเพราะอะไรดับตัณหาจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อเวทนานั่นแหละไม่มีตัณหาจึงไม่มีเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาีิกูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่เวทนาจึงไม่มีเพราะอะไรดับเวทนาจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อผัสสะนั่นแหละไม่มีเวทนาจึงไม่มี เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาที่กูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ผัสสะจึงไม่มีเพราะอะไรดับผัสสะจึงดับเพราะการทําในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อสลายตนะนั่นแหละไม่มีผัสสะจึงไม่มีเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ ภิกุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่สลายตนะจึงไม่มีเพราะอะไรดับสลายตนะจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อนามรูปนั่นแหละไม่มีสลายตนะจึงไม่มีเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายยตนะพิกุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอไม่มีนามรูปจึงไม่มีเพราะอะไรดับนามรูปจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อวิญญาณนั่นแหละไม่มีนามรูปจึงไม่มีเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปพิกขูทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีวิญญาณจึงไม่มีเพราะอะไรดับวิญญาณจึงดับเพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่าเมื่อนามรูปนั่นแหละไม่มีวิญญาณจึงไม่มีเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณพิกูทั้งหลายความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า หนทางเพื่อการตัดสรู้นี้เราได้บรรลุแล้วได้แก่สิ่งเหล่านี้คือเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งภัสสะเพราะมีความดับแห่งภัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปทานเพราะมีความดับแห่งอุปทานจึงมีความดับแห่งพบเพราะมีความดับแห่งพบจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนตสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้พิกูทั้งหลายจักขุยานปัญญาวิช,ชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าความดับความดับดังนี้